เอา
ปลาทูปลาร้า
เออ
มีสะเดาด้วย
ไม่เอา
เอาปลาทูปลาร้าปลาทูปลาร้า10 บาท
แล้วก็
แล้วก็เอาหน่อไม้เท่าไหร่
เอามาเอา20 บาทก็ได้
หน่อไม้20ถุงหนึ่งค่ะ โอเค แค่นี้ มานี่
อืม นี่หมายเดียวครับผมโดนเลย โอ้โห อยู่เหรอเนี่ย โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ช้อนของชนครับ กัดยักยางครับผมชน สีม่วงตัวมานะครับนี่อุ้ย ไม้เดียวครับพุ่งมาสวบเลยครับผมนี่ โอเคครับผมฝากติดตามผลงานครับกับยักษ์ยางนะครับผม สุดยอดจริงครับผม